ฮัลโหลสวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ Chef Long เหมือนเดิม นะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้ดู คลิปไอศครีมยัง นะ เอาไปลองทำดูยัง นะครับไอศครีมทุเรียนอร่อยนะ ลองไปทำดูกินยัง นะครับผม วันนี้จะมาทำเมนูเส้น นะครับ ผัดกันที่บ้านได้ ง่ายๆ นะมาดูกันว่าวัตถุดิบเรามีอะไร ตามมา มาดูเราใช้ หมี่ซั่
หมี่ซั่ว
วเจนะ มี ฮาลาลด้วยนะเนี่ย มีออท็อปด้วยนะ
ถ้าปีนยี่ห้ออื่นได้ไหมพี่
ได้ อะไรก็ได้ถ้าเราอร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนเดิม
นะครับ แต่เส้นนี้มันจะเค็มนะ เราเอาตั้งน้ำร้อนลวกก่อน ลวกเสร็จแล้วล้างน้ำเสร็จแล้วเราชิมดู ลวกนานไหมก็พอสมควรอยู่นะ เพราะว่าเส้นมันแข็งเนาะ มันเป็นเส้นแห้ง นะครับ ต้องลวกเสร็จแล้วก็
เส้นเค็มด้วย
มันเค็มด้วยนะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ลวกไปน้ำนิดหน่อย
ครับ คือ มันจะออกเค็มๆหน่อย เพราะอะไร มันจะไม่เสียง่ายนะ ออกเค็มๆแล้วก็ พวกแป้งพวกเนี้ย เราเด้งดึง นะ มาดู เส้น นะครับ ผัก มีหอมใหญ่ ต้นหอมขิง แล้วก็ไปต้นหอม วันนี้เราไม่เอาเนื้อสัตว์ เราผัด
ผัก
เพนๆไม่เอาเนื้อสัตว์ แต่ถามว่าเจไหมแต่เส้นน่ะเจ แต่ มังสวิรัติคือเราไม่ใส่ไข่ไม่ใส่อะไรเนาะ จะใส่ไข่ก็ได้ไม่ใส่ไข่ก็ได้ เดี๋ยว ผมทำอันที่ไม่ใส่ไข่นะ เราใช้หอมใหญ่ใช้อะไร นะมาดูกัน วันนี้เนี่ย จะทำแบบ ในจานหนึ่งเนี่ยมีเส้นกรอบกับเส้นไม่กรอบ สองเขาหยินหยางแล้วกัน
สองแบบสองแบบ
เรา ในจานเดียวมี สองแบบ กรอบกับไม่กรอบ เรียกว่าหยินหยางแล้วกันโอเค เราเผากระทะให้ร้อนก่อน นะ เอากระทะให้ร้อน กระทะร้อนใส่น้ำมันเนี่ย มันเส้นจะไม่ติด ไม่งั้นเดี๋ยวมันติด
โอ้ร้อนจริงๆครับคุณผู้ชม
ทีนี้ผมจะทอดเส้น นะครับทอดเส้น เราดู ถ้าเราไม่สามารถรู้ว่าน้ำมันมันร้อนแค่ไหนเหมือนเดิม เส้น ใส่ลงไป นะโอเค นะ โอเค เรา เอาเส้นลงไปทอด
ว้าวฟูกรอบเลยครับ
ทอดครึ่งหนึ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง นะ ทอดครึ่งหนึ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง กินแล้วอร่อย กรอบๆแบบมันมีสอง feel อะ feeling สองแบบเลย นะ ทอดให้กรอบเลย ระวังทอดตอนทอดระวังเนาะกระเด็นเลยอะไรเนาะเราต้องระวังนะครับ ทอดให้ นะ ทอดให้ขึ้นสี แต่ไม่ให้ขมนะพอละนะครับ โอ้ย
โอเค
ทอดแบบเหลืองๆนี่อ้าวมา ต่อ
ไฮไลท์ครับผมอันนี้
เราผัดผัก
มีอะไร
พวกนี้เลย
อันนี้มีอะไรบ้างครับ
มีหอมใหญ่หั่นเส้น
แล้วก็ขิง
แล้วก็ขิงเส้นแล้วก็ต้นหอม
หอมท่อน
หอมท่อนสีตุงสีขาวมันนะ ไอ้นี่นะ คือ ทำไมใส่หอมใหญ่หอมใหญ่เวลากินนี่มันหวาน รู้ป่ะ
เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มแล้ว
เราผม ใส่น้ำมันหมูหน่อย ใส่น้ำมันหมู ถ้าใคร ถ้าคุณใครกินเจก็ไม่ต้องไปใส่น้ำมันหมูเนาะก็ใส่น้ำมันผักใส่อะไร นะครับ ผัดให้หอมเลย เดี๋ยวเวลากินเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมใหญ่สำคัญที่สุด นะครับ เวลาลวกน้ำเสร็จแล้วอย่าลืมรอให้น้ำมันแห้งก่อนนะ เนี่ย ก็ผัด นะ ผัด
โอ้หอมเลยครับ
นะแต่เส้นมันเค็มนะแต่ว่าเราตอนนี้ผัดให้มันหอม
คลุกเลย
ผัดให้เส้นมันหอมแล้วก็ น้ำมันเราก็ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ ทีนี้เราปรุง นะปรุงน้ำมันหอยนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ ข้าวนอนิดหน่อย นะ แล้วทีนี้น้ำตาลใส่นิดหน่อยเพราะว่าเส้นมันเค็ม น้ำตาลนิดหน่อยแก น้ำตาลนิดหน่อย ก็เหมือนเราผัดเส้นอย่างอื่น นี้ แล้วซีอิ๊วขาว เพิ่มความหอมแต่ซีอิ๊วขาวอย่าไปเทตรงนี้ ข้างกระทะนี่ ข้างกระทะให้หอม ทีนี้เอานี่ลงไปเลย อ่ะ
สองชัดๆ
นะ เดี๋ยวลองดูก่อน หอมหอมหอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ ถ้าใครอยากใส่พริกไทยก็ใส่นะ ใส่พริกไทยเอา ใส่ไปหน่อย นะ
เพิ่มความเผ็ด
ความเข้มข้น รสชาติอย่าใส่เยอะนะมันเค็มนะมันรสจัดนะ ต้นหอม อันนี้ ใส่ลงไป บางคนอยากจะใส่น้ำมันงาก็ได้แล้วแต่ เนี่ย น้ำตาลอีกนิดนึงแล้วกันนะ ไม่ต้องกลัวมีเส้นไม่กรอบนะกรอบแน่นอนโอเคขึ้น ไป ใส่จานสวยๆ
โอ้น่ากินมากครับท่านผู้ชม นี่ขนาดในกล้องนะน่ากินขนาดนี้
คือ สีขาวเราจะมองไม่เห็นแล้วเพราะว่าไอ้นี่ โดนสีทอดเมื่อกี้ ทีนี้ ถ้าสมมติเราจะใส่ให้ใส่ไข่ให้มันสวย ไข่เนี่ยก็คือไข่ไก่ทั้งฟองนั่นแหละ ตีเสร็จแล้วเราก็ ทำเป็นแผ่นนะไข่แผ่นนะเสร็จแล้วเราก็หั่นเส้น แต่เราก็หั่นเส้น แต่เราไม่เอาไข่ไปผัดด้วยกัน ใช่ไหม เราก็แต่ง ให้สวย หรือคุณจะโรยอะไรก็ได้โรยข้างอย่างนี้ก็ได้ เฮีย เราจะตั้งชื่อมันยังไงเส้นสองใจ เหรอ
ใจสองใจใจสองรัก
หรือจะเอาหยินหยาง
ยิงยัง
อันไหนน่าเพาะกว่า
ยิงยังดีกว่าที่ฟู
ฮะหยินหยางเหรอ
ครับ
เอางามาใส่หน่อยก็ได้ไป นะ นี่ทำอย่างนี้นะ
มี
น่ะ เมนูผัดเส้น สองใจหยินหยาง นะเสร็จสิ้น หอม หอมใหญ่ต้นหอมกลิ่นอยู่นี่หมดเลย นะเดี๋ยว เพื่อนๆอย่าลืมไป ลองทำดู เปรี้ยวริม กรอบๆหน่อย นะครับหวาน หวานหอมใหญ่ เนี่ย หอมใหญ่ แล้วก็มีขิงนิดๆครบเซตเลย ครบเซตเลยหอมอร่อยอย่าลืมนะ กลับไปทำดูเมนูนี้ง่ายง่ายมากเลย เนาะ อย่าลืมกดติดตาม ส่งให้เพื่อนด้วย แล้วก็ทำให้พ่อแม่กินลูกกิน ตัวเองด้วยสำคัญที่สุด ครับรักนะครับทุกคน อย่าลืม แชร์ให้เพื่อนๆนะ ยังไม่ถึง100,000เลย4 ปีละ รบกวนหน่อยทุกคนขอบคุณครับ